สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้เขาเรียกว่าวันที่ 9 ใช่ไหมคะ วันที่ 9 นะคะ เดือน 9 นะคะ ขอให้ FC สายบุญนะคะ มีแต่ความสุขนะคะ ความสุขทำอะไรก็เจริญรุ่งเรืองทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ ขอให้ชีวิตเขาเรียกว่าก้าวหน้าใช่ไหมคะคุณแม่อ่านคลิปมานะคะ ก้าวหน้าก้าวไกลนะคะ ก้าวข้ามปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะคะ แล้วก็ก้าวข้ามอุปสรรคใช่ไหมคะ ก้าวข้ามอุปสรรคนะคะ ก้าว พ้นความทุกข์ แล้วก็ ก้าวไปสู่ความสำเร็จใช่ไหมคะ แล้วก็ไปสู่ความสมหวังนะคะ จะก้าวไปพบแต่สิ่งดีๆก้าวที่มีแต่ความสุขนะคะ ขอให้ท่านก้าวไปเจอนะคะ FC สายบุญที่ดีนะคะ มีจิตใจดีงามทุกๆท่านเหมือนทุกวันนี้เลยนะคะ ขอให้ท่านก้าวสู่ร่างกายที่แข็งแรงนะคะ แข็งแรงนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ วันนี้แม่สวยไทยนิยมคามสวยตั้งใจแบ่งปันนะคะ ในวันสำคัญในวันที่เดือน 9 วันที่ 9 นะคะ แล้วก็ เวลาก็9โมงกว่าๆนะคะ คุณแม่ก็อยากแบ่งปันนะคะ ชุดที่คุณแม่ใส่มีอยู่3สี3ชุดนะคะ สวยมาก วันนี้คุณแม่โปรโมชั่นท่านชุดละ 2,000 นะคะ ท่านรีบ F เลยนะ มีสีแดงนะคะ แล้วก็สีบานเย็นแล้วก็สีม่วงนะคะ สวยมาก เป็นกางเกงที่ เป็นผ้าดักแด้นะคะ ใส่สบายเห็นไหมเป็นผ้าดักแด้ใส่สบายเลยนะ ใส่สบาย ใส่แล้วสบายสบายนะคะ คุณแม่เพิ่งตัดมาใหม่ใส่สบายเลยนะคะซิปข้างนะคะ ซิปข้างใส่สบายนะคะท่านใดสนใจชุดที่คุณแม่ใส่อยู่นี่นะคะ ก็สามารถ F สินค้าได้เลยนะ แต่วันนี้คุณแม่ตั้งใจมาแบ่งปันนะคะ ก่อนอื่นฝากช่อง YouTube ด้วยนะคะ ไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ 081 ค่ะ 3804338 แม่สวยสกลนครนะคะ สนใจผ้าครามช่วยเหลือชาวบ้านนะคะ ทักหาแม่สวยได้เลยนะ คุณแม่มีช่อง YouTube นะคะ หลายคนบอกอยู่ในเฟซอยู่ในเพจอยู่ในอะไรหรือเปล่าไม่มีค่ะ มีใน YouTube เท่านั้นนะคะ ท่านกด Subscribe กดเตือนไว้นะคะ Subscribe ใบมะกรูดไว้ก็จะเจอคุณแม่พูดจ้อๆจ้อๆอยู่ตรงนี้เองนะคะ ถ้าคุณแม่ไม่ได้ไลฟ์สดนะคะ คุณแม่ก็จะลงคลิปนะคะ แต่วันนี้คุณแม่จะลงคลิปเยอะนะคะ แล้วคุณแม่ก็อยู่ในร้านนะคะ ท่านสนใจนะคะทักไลน์มาไม่เห็นคุณแม่อ่านโทรหาเลย คุณแม่จะได้จัดของให้เลยนะคะ แล้วก็คุณแม่ก็จะยกคลิปไว้จนถึง ตอนเย็นนะคะ คุณแม่ไปออกกำลังกายนะคะ วันศุกร์คุณแม่กลับมาคุณแม่ก็จะมีไลฟ์สดนะคะ กับคุณซันนะคะ รับรองวันนี้ท่านได้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ เตรียม F กันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะโอ้โหตื่นเต้นนะคะ ตื่นเต้นนะคะ วันที่ 9 เดือน 9 ขอให้ท่านก้าวไกลขอให้มีความสุขนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างดีๆ มารวมตัวในท่านหมดเลยนะคะ วันนี้นะคะ ก็คุณแม่สวยไทยนิยมคามสวยจะมาแบ่งปันผ้าถุงนะคะ ดักแด้นะคะ ฟังดีๆนะคะ ดักแด้อย่างดี คัดเกรดคัดคุณภาพมาอย่างดีเลยนะคะ แล้วคุณแม่ใส่รหัส S นะคะ รหัส S เพื่อไม่ซ้ำซ้อนกับตัวอื่นนะคะแต่วันนี้หมดแล้วหมดเลยนะคะหมดเฉพาะวันนี้ได้เฉพาะวันนี้นะคะผ้าดักแด้อย่างดี400 บาทคุณไม่ต้องพูดถึงแต่คุณแม่อยากให้คลิปแรกของวันนี้นะคะ400 บาทค่ะ400 บาทอย่างดี เอาผืนแรกเลยนะคะผืนแรกเลยนะคะ S1 ค่ะ S1 S1 นะคะเป็นลายขอใหญ่นะคะเป็นลายขอใหญ่ผ้าลายพัดเทลนะคะ ดักแด้พัดเทลย้อมเปลือกเพกานะคะ อันนี้ย้อมเปลือกฟางนะคะย้อมธรรมชาติสวยสวยมากนะคะ ไม่ใช่ผ้ามีตำหนินะคะไม่ใช่ผ้ามีตำหนิผ้าคัดคุณภาพมาต้นทุนยังไม่ได้เลยแต่คุณแม่ขาย400วันที่9นะพิเศษกรณีคลิปนี้คลิปเดียวนะคะกรณีคลิปนี้คลิปเดียวนะคะ คลิป EP 1281นะคะคลิป EP 1281รหัส S1 ค่ะ รหัส S1 มี2ผืนค่ะมี2ผืนนะคะผืนละ400 บาทท่าน F 2ผืน800 บาทค่าส่งครั้งละ50 บาทนะคะครั้งละนะคะครั้งละ50 บาทท่านจะ F 10ผืน50 บาท F ผืนเดียว50 บาทเหมือนเดิมนะคะ S1 ค่ะ400 บาทมี2ผืน ต่อไปเป็น S2 ค่ะ S2 นะคะ S2 ตัวนี้ลายสะเก็ดธรรม ท่านไม่ซื้อคุณแม่ไม่เอามายกอีกแล้วนะคะเอาไปตัดชุดแบบคุณแม่ใส่นะคะราคาผ้า400ตัดชุดขึ้นมาขายชุดละ 2,000ถ้าท่าน F เอง ให้คุณแม่ตัดให้ชุดละ 1,200 ค่ะนะคะท่านเลือกเลยนะคะ ลายสะเก็ดธรรมอันนี้ก็ตัดชุดแบบคุณแม่ใส่ได้1ชุดค่ะค่าตัด 1,200 บวกกับค่าผ้า800ก็เป็น 2,000 นะเหมือนเดิมแต่ในผ้าคัดเกรดที่เราชอบลายนะคะ อัดผ้ากาวเคลือบน้ำยางให้อย่างดีอันนี้คือ S2 นะคะ S2 ค่ะสวยงามมากนะคะมี2ผืนค่ะ ของจริงสวยมากนะคะไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะคะผ้าของคุณน้องบุญรักษ์นะคะที่ลูกเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะที่ลูกเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะ S2 ผ่านไปแล้วค่ะ S3 ค่ะ S3 นะคะ คลิปนี้เลยคลิปนี้เลย S3 นะคะ S3 นะคะพาเทลนะคะเขียวเพกาค่ะสวยมาก S3 นะคะ S3 นะคะ หลายท่านบอกว่าเวลาคุณแม่ยกสีสวยเวลาคุณแม่จะส่งรูปให้ท่านแม่วางกับพื้นก็อาจจะเป็นสีหนึ่งนะคะแต่คุณแม่ไม่เคยเปลี่ยนของนะคะบางทีถ่ายคนละมุมก็จะเป็นคนละอันอ้าวท่านนายกสวัสดีค่ะ ท่านนายกผ้ามาเต็มแล้วนะแต่ไม่ได้โทรไปหา ท่านนายก
ฮะ
ผู้มีบุญมาเหยียบ
ไลฟ์สดมาเลยนี่
ไม่กำลังยกคลิปไม่ได้ไลฟ์สดกับท่าน
ว่า
ค่ะผ้ามาเยอะแล้วแต่ไม่ได้โทรไปหาท่านจะรับเลยไหมคะ 120 ผืน
เอาเดี๋ยวค่อย เดี๋ยว
เดี๋ยว
จะเอาช่วงปีใหม่คนละของขวัญปีใหม่
ได้ ท่านอยากได้อะไรคะ
แล้ว
ท่านอยากได้ลายขอเหรอคะ
เอาเสื้อเดี๋ยวนะ ลุงเลือกลาย
วันนี้ท่านนายกมาเยือนร้านนะคะท่านนายกเป็นผู้ที่มีพระคุณกับเรานะคะท่านนายกชูพงษ์นะคะท่านก็จะ มาอุดหนุนผ้าครามของดีจังหวัดสกลนครตลอดเลยนะคะ
ได้
ของดีจังหวัดสกลนครตลอดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นท่านใน F สินค้าร้านแม่สวยรับรองได้ของดีแน่นอนนะคะ
เออได้
ตอนนี้ F3 นะคะ F3 มี2ผืนนะคะ
ประสานท่านคำพันธ์เลยเด้อท่านคำพันธ์คือประสานมานี่แล้ว
F3 มี2 ผืนนะคะ มี2ผืนค่ะ
ลง
ต่อมา S4 ค่ะ
มา
มี1ผืนค่ะ S4 ค่ะ
ไปท่านคำพันธ์
ลายสเก็ตทำนะคะสวยสวย
แล้วก็บันนี้ก็เขียนว่า
S4 ค่ะ S4
คือเราเอง
S4 นะคะ
ประชาสัมพันธ์แต่ว่าแจกมาแล้วส่งไปเลย
มี1 ผืนค่ะ S4 นะคะ 400 บาทนะคะ ท่าน F เลยนะคะ มีวันนี้วันเดียววันที่ 9 เดือน 9 นะคะ
เดี๋ยวจะคุยกับเราเองนะ
คุณแม่ให้โชค
เจ้าก่อน
FC ก็ให้โชคคุณแม่คุณแม่ก็ให้โชคคืนนะคะ ต่อไป S5 ค่ะ S5
อ่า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 
มีปุกปุยบนหัวด้วย
เอาเดี๋ยววันนี้
S5 ค่ะ S5
เจ้า โทรหาท่านคำพันธ์เรื่องเสือเลย
S5 ค่ะ S5
อ่าอ่า
S5 ค่ะ
ให้เขาออกแบบ
S5 ค่ะ S5 นะคะ
อันนี้จะเป็นลายลายของ
S5 ค่ะ สวยมากเลยนะคะ
อันนี้งานจะเป็นงานผ้า
ถูกมากค่ะ ต่อมาเป็น S6 ค่ะ S6
ไซส์ L ประมาณ
S6 นะคะ S6 ค่ะ S6 S6 ค่ะ S6 นะคะ S6 ค่ะ S6 นะคะ
เดี๋ยวนะ ไซส์ L
S6 ค่ะ 400 บาทเท่านั้นเองค่ะ ต่อมา S7 ค่ะ S7 นะ
น่าจะสามตัว
S7 ค่ะ S7 S7 ค่ะ S7 S7 นะคะ S7 ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สีชมพูพาสเทลนะคะ สีชมพูพาสเทลค่ะ สีโอวัลตินค่ะ สวยงามมากชมพูโอวัลตินนะคะ S7 นะ ต่อไปเป็น S8 ค่ะ ต่อไปเป็น S8 ค่ะ S8 ค่ะ S8 นะคะ ต่อไปเป็น S8 ค่ะ ลายหมีโบราณค่ะ มี2ผืนนะคะ S8 มี2ผืนค่ะ สีโอวัลตินเปลือกไข่นะคะ สวยมาก S8 ค่ะ S8 นะคะ S8 ค่ะ ต่อมาเป็น S9 ค่ะ มี1ผืนค่ะ S9 วันนี้ให้โชคนะคะ S9 ค่ะ ลายขอใหญ่นะคะ ลายขอใหญ่การบินไทยค่ะ S9 ค่ะ S9 นะคะ S9 ค่ะ แคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลยนะคะ 081 ค่ะ 3804338 แม่สวยสกลนครค่ะ ต่อมาเป็น S10 ค่ะ S10 ค่ะ S10 S10 นะคะ S10 ค่ะ S10 ค่ะ S10 ตอนเป็นนาทีทองทั้งคลิปเลยนะคะ S10 ค่ะ ต่อมา S11 โอ้โห ตัวนี้มี2ผืนนะคะ3มิติเงาเหมือนไหมเลยนะคะ S10 ค่ะ S10 เงาเหมือนไหมเลยค่ะ ลายการบินไทยค่ะ S10 มี2ผืนนะคะ มี2ผืนค่ะ S10 นะคะ S11 นะ ต่อมาเป็น S10 S10 นะคะเมื่อกี้ อันนี้ S11 ค่ะ S11 ค่ะ S11 S11 นะคะ S11 ค่ะ S11 ค่ะ สวยงามมากนะคะ สีมะเหมี่ยวนะคะ สีมะเหมี่ยวนะคะ S11 ค่ะ มี1ผืนค่ะ S11 นะคะ ต่อมา S12 ค่ะ ตัวนี้พาสเทลนะคะ ใช้เปลือกฝางนะคะ เปลือกฝาง S12 มี2ผืนค่ะ S12 มี2ผืนนะคะ สนใจคุณแม่ตัดให้ก็ได้นะคะ S12 ค่ะ เอาทำไมเขียนทำไม ติดไม่เสมอกัน S13 ไม่เห็นเลย รัดเป็น S12 เป็น S14 ไป S13 ไม่รู้ไปไหน
โอเค
อันนี้ S14 นะคะ S14 เปลือกติดรัดเกิงรัดกลาง S14 ค่ะ S14 นะคะ รายการบินไทยค่ะ S14 ค่ะ S14 มี2ผืนค่ะ ชอบเพื่อเป็นการ แม่นด้วยลายท่านแคปหน้าจอเลยนะคะ S15 ค่ะ มี2ผืนค่ะ มี2ผืน S15 มี2ผืนค่ะ มี2ผืนลายมงกุฎเพชรนะคะ มี2ผืน ผืนละ400 บาทนะคะ ต่อไป S16 มี1ผืนค่ะ S16 มี1ผืนนะคะ S16 มี1ผืนค่ะ ลายหมี่โบราณค่ะ S16 ค่ะ
สวย ไม่ได้มาก
ต่อมาเป็น S17 ค่ะ 400 บาทนะคะ 400 บาท S17 นะคะ S17 พาเทลค่ะ S17 ค่ะ S17 นะคะ ถ้าท่านจำรหัสได้บอกรหัสด้วย แคปหน้าจอมาด้วยนะคะ S18 ค่ะ S18 ค่ะ
ฮัลโหล
S18 S18 ค่ะ
ฮัลโหล เป็นยัง
ต่อมา S19 ค่ะ S19 S19 สวยงามมากเลยค่ะ ชมพูนะ ชมพูกีบบัว S19 มี2ผืนนะคะ มี2ผืนค่ะมี2 ผืน
มีทุกแบบท่านประสานท่านกำพันแล้วก็พาไปเบิ่งโรงงานก็ได้ฮะ
S19 นะคะ S20 มี1ผืนค่ะ
เออเออเออ
S20 มี1ผืนนะคะ
แม่ลดให้นะคะ
S20 มี1ผืนค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ S20 วันนี้คุณแม่ให้นาทีทอง S 21ค่ะ S 21นะ S 21ค่ะ S 21ลายรวงผึ้งค่ะ S 21นะคะ ลายรวงผึ้ง S 21 S 22 ค่ะ
เบอร์ L
S 22สวยงามมากนะคะ400 บาทนะคะ
เบอร์ L
22ค่ะ
ห้าตัวเนาะ เบอร์ L ห้าตัวเบอร์
S 23
M หนึ่งตัว
S 23ค่ะ S 23นะคะ S 23ค่ะ สวยงามมาก S 23อย่างดีนะคะ ไม่มีตำหนิใดๆทั้งสิ้นค่ะ
แล้วก็เบอร์ M เบอร์ M สองตัว
S 23นะคะ
ได้ไปสี่ตัวแล้ว
ต่อมา S 24ค่ะ ต่อมา S 24นะคะ S 24ค่ะ ลายต้นข้าวนะคะ S 24สำหรับคลิปนี้มี 24 รหัสเท่านั้นเองนะคะ ฝาก FC ท่านช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe ให้คุณแม่ด้วยนะ เนื่องจากวันที่ 9 เดือน 9 ขอให้ท่านโชคดีมีแต่โชคลาภนะคะ
เบอร์ M
สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ชอบพื้นไหนลายไหนแคปหน้าจอโทรหาแม่สวยได้เลย
เบอร์ L ทุกตัว เบอร์ L ห้า
081 ค่ะ 3804338 แม่สวยสกลนครนะคะ
เบอร์ M สอง
กราบสวัสดีค่ะ
แล้วก็ 2X